วันนี้พี่ทัศน์จะมาสอน เอฟ ซี ทำเมนูลูกประหราน้ำผึ้งนี่คำว่าร่านี่เป็นศัพท์เชิงลึกของภาคใต้บ้านเรานะถ้าแปลเป็นภาคกลางน่าจะประมาณว่าลูกประเชื่อมน้ำผึ้งนะครับเป็นเมนูที่ว่าเราจะนำเสนอให้ทุกคนได้แลกกันในวันนี้ใครแลกคลิปนี้จบรับรองว่าทำเป็นกันทุกคนแน่นอน ขั้นตอนแรกเราตั้งน้ำร้อนให้เดือดแล้วก็ใส่ลูกปลาลงไปนะใช้เวลาประมาณสิบนาทีต้มให้สุกก่อนต้มให้สุกก่อน สิบนาทีผ่านไปครับลูกปลาของเราสุกได้เทแล้วเดี๋ยวเราจะยกลงมาพักหน้าแล้วก็ปอกเปลือก นี่ครับหน้าตาของเนื้อลูกปลานะจะออกสีขาวๆนวลๆอันนี้กินได้แล้วเรื่องนะ
ครับ
อันนี้สามารถกินได้แล้วก็คือปกติเวลาเขาแปรรูปแบบง่ายๆก็คือไปทำได้หลายสิ่งนะอย่างเช่นเอาไปมกก็ได้เรื่องมกก็ร้อยเลยเดี๋ยวลองมกแล้วมกก็กินร้อยตึงต้มนะครับต้มอันนี้ง่ายๆเลยแต่ว่าเมนูที่พี่ทัศน์จะนำเสนอวันนี้ก็คืออาจจะเป็นเมนูที่มีความซับซ้อนในการแปรรูปประกิตแต่ว่าก็ไม่ไล่ขั้นตอนและก็พี่ทัศน์มั่นใจว่าถ้าเคยได้ทำตามรับรองว่าจะติดใจนะเคยเคยกินมั่งลูกปลาราดน้ำผึ้งหรือว่าเคยชอบกินแบบสไตล์ไหนแบบไหนนะรบกวนคอมเมนต์มาบอกทีเดี๋ยวพี่ทัศน์จะชิมให้เลยรสชาติของลูกปลาเพื่อใครยังไม่เคยกินนะว่ารสชาติที่ว่าผ่านการต้มมาแล้วนี่มันจะมีรสชาติมันเปรี้ย นึกถึงตัวใต้ดินนะพี่น้องแต่มีความมันๆว่านุ่มๆละมุนว่าถ้าเป็นตัวใต้ดินนี่มันจะรสชาติจะไม่เข้มข้นเหมือนลูกปลาเออนี่กินร้อยแล้วนี่ตานี่นี่ซึ่งแรกๆถ้าเราปลาไปล่าน้ำผึ้งนะได้มีความหวานมีความหวานมีความมันมันจะเด็ดแค่ไหนนะ
ครับ ลองกินเจอสักกี่วันละ
หลังจากปอกเปลือกแล้วครับก็จะได้ลูกประที่มีแขนเนื้อข้าวๆนวลๆกลิ่นหอมยั่วยวนใจเหลือเกินขั้นตอนหลังจากนี้ครับก่อนที่เราจะไปราดน้ำผึ้งกันเราก็ต้องไปทอดก่อนนี่แหละเป็นขั้นตอนที่ว่าแตกต่างจากการทำลูกปลาทั่วไปนะแต่เป็นขั้นตอนที่เพิ่มขึ้นมาแต่ว่าก่อนที่เราจะทอดเราก็ต้องมาแบะลูกปลาออกก่อนนะครับนะเพราะว่ามันจะสามารถแบะออกได้เป็นซ่องกลีบซ่องผู้โอเคขั้นตอนต่อไปครับคว้านลูกปลาก่อน หลังจากเราผ้าลูกปลาเป็นซ่องเสกนะก็จะมาเข้ากระบวนการต่อไปนั่นก็คือการถอด จริงๆแล้วที่พิทัศน์เห็นที่เขาทำค่ายอันเขาจะซอยบางๆเลยแต่ว่านี่พิทัศน์คิดเอาเองนะว่าถ้าว่าเราเบะซ่องเสกปันนี้มันยังมีความหน้าอยู่พอเราถอดปั๊บข้างนอกกรอบข้างในจะได้ความนุ่มนะกรอบนอกนุ่มในนี่โอเคขั้นตอนต่อไปถอดลูกปลา เราจะถอดไม่นานครับถอดให้พอแบบข้างนอกกรอบๆนะสักประมาณนาทีนึงก็ยกได้แล้ว เดี๋ยวก็ชิมแบบที่ถอดเซ็ตตะกี้นะ อืม ไม่เยอะ
ร้อย
ร้อยว่า
ผมไม่กินดีอ่ะเดียว
ไม่กินก่อน
ครับ อืม
เบื่อมั้ง
เนื้อมันเปลี่ยนไปเลยอ่ะ เนื้อมันเปลี่ยนไปเลยแต่ถึงกับความผมไอ้ที่ว่าล้อมๆอะไรมันหายไป
อายหมดเลยนะ
อายหมดเลย
นะ
อายมันเลยความคม
ได้รูปได้ได้จริงๆนะ
อืม
ตำยำก็ได้ป้าไปตำส้มตำก็ได้นี่ผมเต้นตัวเต้น
มัน
พวกกรอกได้เลยครับ
ตัวอีกระดับหนึ่งแล้วนะนะลูกปลานะ
มัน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 
นี่เราได้มาแล้วลูกปลาทอด มาถึงกันตอนนี้นี่ยึดได้แล้วนี่ปลาร่อยแล้วนะไม่นะนี่เรากินกันเบาแล้วจริงหมาว่านี้เลยนี่ซ้ำด้วยก้นนะวะนี่ครับได้ลูกปลาที่เราทอดมาเรียบร้อยแล้วนะแบบกรอบนอกนุ่มในนะครับขั้นตอนต่อไปสำคัญกันครับตอนนี้เราจะเคี่ยวน้ำผึ้งนะครับนี่ตั้งถาก็แล้วนะเบรกเราต้องใส่น้ำไปสักนิดก่อน อันนี้พี่ตัดเหลือกใจน้ำผึ้งแดงแต่ว่าบางคนที่เขาเคี่ยวก็ใจน้ำตาลใส่เก้านะมั้ย
ครับ
อันนี้เราใจน้ำผึ้งแดงมันจะได้ซี่แบบแบบเหมือนน้ำผึ้งกันนะนี่นะ
คาราเมลแล้ว
คาราเมลคาราเมล หลังจากนี้เราก็จะ กวนเรื่อยๆกวนเรื่อยๆให้น้ำผึ้งไล่นะครับหยดเกลือตะกี้มาหยดเกลือตะกี้ เคี่ยวน้ำผึ้งได้เทแล้วเราก็ใส่ลูกปลาลงไปเลย
ด้วยพอดีน้ำผึ้งนะวะ
เฮ้ย
น้ำผึ้งด้วยพอดีเลย
ดูดีดูดีขั้นตอนนี้เราจะ กวนไปจนว่าน้ำผึ้งหรือเหนียวเหนียวเกาะเตะลูกปลานะนะไม่นะเกาะเนื้อ
แบบนี้มันจะเข้าเข้าเนื้อว่านะพวกมัน
โอ้ยหน้าตาน่ากินเสร็จเรียบร้อย ลูกปลาร่าน้ำผึ้ง พี่ทัศน์ได้ไปเซิร์ฟข้อมูลเชิงลึกจากคนเฒ่าคนแก่มาแล้วครับว่าคำว่าร่านี่น่าจะไปในทางว่าเคลือบมากว่าใช่ไหมไหม
เคลือบเคลือบ
ถ้าว่าเชื่อมนี่ก็คือเชื่อมก็เชื่อมแต่นี่มันลักษณะเหมือนกับว่าเคลือบน้ำผึ้งได้ปะนั่นแหละคนใต้บ้านเราก็เรียกว่าร่า เดี๋ยวก็จิ้มแล่เชื่อว่าหลายคนอาจจะยังไม่เคยกินนะลูกปลาร่าน้ำผึ้ง
ถ้าเจียมก็เจียมเดียวพอนะอย่าเจียมเจียม
น่าจะเดียวไหม สัมผัสแรกเหมือนก๋วยชาบก๋วยชาบที่เขาเคลือบน้ำผึ้งกันนะแต่ว่าพอเรามาเจียมมันนี่เราเรียกว่ารสชาติของลูกปลาจะตุ้นไปนิด แต่ว่ามันได้ความหวานได้ความหวาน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 มันมันไม่ผิดหวังนี่นะ
ไม่ผิดหวังเลย
ที่ว่านั่นที่ปีวันปีหนึ่งได้กินวันหนึ่ง
ปีคนเดียว
ก็ถ้าใครมีโอกาสได้เจอลูกปลานะก็ให้ไลค์คลิปนี้แหละพอไลค์คลิปนี้ปั๊บก็สามารถทำเป็นอย่างทุกคนแน่นอนเลย ดูมั้ง
มัน
มา
เรียกว่าเม็ด กลกมัน
อ่า
มันไกลๆเนี่ยแต่อันนี้มันมันมันวะ
กินกัน
อืม
พอใจมากเลยอยู่ที่ความคิดกันแล้วนะ
กินได้ไหมลูก
มันอยู่ที่ความคิดกันว่าเออมาแปลไปได้ทำบันปืน เดี๋ยวคนอ่านออกมาพลาดเลย นี่ไงเราอ่ะอยู่กับหกคลิปเลยซึ่งวันนี้เพิ่งพูดแดกมาได้กินวันนี้ก็ได้เร็วเลย
ได้ แล้ว
<laughs> ได้เร็วขอบใจเร็วนี่
<laughs>